Hi everybody. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสอนคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับ My family นะคะ เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ 4 คำนี้นะคะ ต่อจากหน้า A B C เลยนะคะ นักเรียนเขียนวันที่ชื่อภาษาอังกฤษและ A B C 2 หน้า หน้าต่อไปให้นักเรียนขึ้นหน้าใหม่นะคะ แล้วก็เขียนหัวข้อแบบ Teacher เลยนะคะ My family My family แปลว่าครอบครัวของฉันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะอ่ะเริ่มจากคำที่หนึ่งนะคะ เขียนตัวครึ่งบรรทัดแบบนี้นะคะ ตัวพิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึก spell that pronounce นะคะอ่ะ spell that คือการสะกดคำค่ะ เริ่มค่ะ D A D pronounce ค่ะ dad แปลว่าพ่อค่ะ dad นะคะ แปลว่าพ่อ คำที่สองค่ะ มา spell that กันนะคะ M U M mom แม่นะคะคำที่สามค่ะ B R O T H E R brother brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายค่ะ คำที่สี่นะคะ S I S T E R sister sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกเขียนฝึกออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับ My Family นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งนะคะ มาให้ครูฝ้ายตรวจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.